สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 20 มกรานะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเช้า 6 โมง 40 ครับ ปี 2568 สำหรับรีสอร์ทปีใหม่โฮม ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้พร้อมเปิดรับคนที่สัญจรไปมาหรือว่าพี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงละแวกนี้นะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีมากครับ กะไปทางหนาวล่ะครับ แต่ว่ามันรู้สึกดูดีอากาศครับ หมอกนี่เต็มทุ่งนาเลยครับ มื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศานะครับ ใหญ่ม้วนจะเก็บภาพให้ชมกัน บรรยากาศแบบนี้ก็ปีละเทื่อครับ ครับ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนอุดหนุนปีใหม่โฮมนะครับ เจอกันใหม่ครับผม